เข้าแล้วฝีมือฝีไม้ลายมือสุดยอดว่าอะไรมันน้องฟ้า
ควรกบกุ้ม
มีแต่วิ่งนะครับ
ควรกบกุ้มเมื่อวานเป็นไงเพื่อนชื่ออะไรลองเล่าดิ
โอ้เพื่อนเมื่อวานอยากลองดูครับเมื่อวานเนี่ย
ชื่ออะไรเพื่อน
ชื่อนันครับชื่อนัน
แล้วเป็นไง
โหเสียงมันลง100
100 กว่า
กว่าครับลงไม่ทันเลย
วิ่งไป
<laughs> วิ่งหนีไปแล้วโลนึงยังตามไปครับ
โทรไปหาเมีย
เมียนั่งกินข้าวอยู่เมียหัวเราะกัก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 
<laughs> เมียบอกว่าเกือบได้ผัวใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> นะครับ มันเป็นยังไงทำไมมันถึงดูครับผึ้งนานี่
คือเขาไม่เข้าใจวิธี เวลาใกล้จะถึงผึ้งแล้วจุดครบครับ
พันเตอร์นี่พันเตอร์นี่เดือนนี้เดือนที่6
คอน ฮะ ใช่ครับเดือนที่6ครับ
ตกลงเลยว่ามันพอขึ้นพอเอาบอก นะครับ คือไม่ลูกพี่
คือครับเก่าหรือไงก็ไม่รู้
คือเนาะ ถ้าเป็นผึ้งใหม่ก็ได้อยู่ร่วมๆ2 โลเนาะ
ทำไมแม่กัดคอนอย่างนั้นล่ะลูกเพีย
ขึ้นคอนแล้วเนาะ สะเดาด้วยเนาะ
ด้วย
แน่นอนเนาะ เป็นไงสะเดามันเป็นไงข
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
มคอ ขมคอใช่ไหม
แกละทำเด้อลูกพี่
ใบอื่นมีเยอะแยะไม่เอาเนาะ
อะไรนะ
ใบอื่นมีเยอะแยะไม่เอาเนาะ
โอ้ผึ้งขาวนี่วะ
ขาวไหมนาย
เหรอ
ไม่ยังให้ครบไปถูกมันเนาะ ขยับขึ้นไปอีกเดี๋ยวจะขยับขึ้นตามไป
เดี๋ยว ครบติดเลย เราบอกควันดีเต็มเหลี่ยมมากจานเนี่ย
เต็มไหม
น่าจะเต็ม
บอกเขาเลยว่าอยู่ตรงไหนหลุมระเบิด
หลุมระเบิดครับป่าสะเดามาหลด
จะไม่ต้องสืบยากใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเหนื่อยไม่ต้องสืบหลุมเบิดลงแล้วหลังขาว
หลุมเบิดลงแล้วครับ
ๆ
รังกับเขาเลยครับ มาเลยครับนี่
ขาวจริงๆ
นี่กำลังเมียนรังที่4ที่5ครับนี่ มาครับ หลุมเบิด โอ้
เดี๋ยวจะตามขึ้นไปเด้อลูกพี่
ได้ครับโดน
มันตอดมือ
ลูกไฟ
โดนลูกไฟ
น้ำดีนะครับนี่
น้ำดีไหมดอกอะไรครับ
น้ำดี ผมพิจารณาแล้วน่าจะเป็นดอกประดู่
ดอก หาว่าไป ดอกมะขามเนาะนานนี่เนาะ
ดอกยูคาดิจานนี่
ว่าไปอยู่คาไหนออก
เยอะแยะ
นี่หนีที่ไหน
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไหนกันหาเอา
โอ้น้ำดีน้ำพิจารเนาะ
น้ำงามครับ
เอาลูกพี่ก่อนมันจะเล่นงานครับ
อ้าว
เริ่มเล่นแล้วครับ พี่ครับ
จะเล่นอะไรแค่นี้
อู้กินกบเลยพี่อุ้ย หมีกินผึ้งเนาะ
ว้ายฮะ
ผึ้งกินหมีเนาะ ครับ
ต่อดีๆหรอ
ตอดดีไหม
ฮะจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยนะ
ตอดดีไปใส่ถุงมือทำไมหรอให้มันตอดอะถ้าตอดดี
เห็นใส่ถุงมือเลย
ไม่พูดถึงว่าตอดดีก็ไม่ต้องเอาครบ
ว้าย
ก็ตอดดีเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อาศัย อันนี้จังหน่อย
อะไรฮะ ไม่กลัวไม่กลัวควันด้วยนะจอน
ไม่กลัวนี่ ผึ้งหน้านี้ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ไม่รู้ครับต้องถามผู้ใหญ่
โอ้ยผึ้งไม่ใช่ชันนรงค์
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
มุดไหม
หมดแล้ว
มุดนี่ลูกพี่
ครับ
ล่ำต่อลูกพี่จะรออะไรล่ะ
เอาล่ำเลยเนี่ย
ลูกพี่จะรอทำไมแล้ว
เดี๋ยวให้ตื่นควันสักรอบนึงนะครับไม่กลัวควันกลัวอะไรเลย
ทำไมไม่กลัวคน ไม่มีผลเลยใช่ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ควันลุก นี่เดี๋ยวต่อขั้นตอนนี้อีกนี่นะ
ตอนไหน ตอนเนี้ย มาชมหน่อยดิ สวยเนาะพี่เนาะ
ตอนไม่อยู่ครับ
ตอนไม่อยู่เนาะ
โดนควันขนาดนี้
อ่ะโอเคครับผม พันเตอร์นี่มืออาชีพเลยเนาะ
โอ้มือใหม่
โอ้โหเนาะครับทำไมถึงรู้ว่ากันไม่ใส่เสื้อซับว่า ไม่มีผ่าซับล่อแต่หูกันด้วย
รอยังครับ
ไม่เหลือครับ ว่าแน่ๆก็ยังต้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จานเราทำคอนเทนต์ทำรังร่วงไหม
โอ้ยอย่าเลยครับเอาไปขายเถอะ ทำแล้วมันมีคนซื้อ
คอนเทนต์รังร่วงไงคนดูดีนะ
อย่าหาทำครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนลูกพี่ ตะแคงมาที่ครับ เอาต่ำลงเดี๋ยวผมยกกล้องเองครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ยังไงครับ
โอ้ยเจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บพอแล้วครับดูพอแล้ว ครับผมโอเคโอเคครับพี่น้องครับลงเด้อครับ ไม่ลงนี่ลูกพี่ ไม่ลงนี่ โอ้อย่าเข้าใจว่าคอนเทนต์นะพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยว่าคอนเทนต์แล้วครับ เจ็บอีหลีนี่แหละ มันจอดครับพี่น้องไป ไปเลย ไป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  มันลอยตอดข้างหลังครับพี่น้องไปรถเลย ให้ควันทั้งหน่อย โอ้เจ็บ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  มุนละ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 มุนหาบ่อนตอดละ หนี สวัสดีไหมพันเตะ
วายฮะ
ครับ น้องอย่าเข้าใจว่าคอนเทนต์นะครับบ่แม่นเทนแล้วครับเจ็บแท้ๆเจ็บอีหลี
ต่อกันมือ
อันพ่อใหญ่อันพึ่งตอนนี้เจ้าเฮ็ดเป็นคอนเทนต์แม่นบ่บ่แม่นเทนแหละครับเจ็บอีหลีนี่แล้วเจ็บจริงๆนี่แหละครับบ่มีตัวแสดงแทนนี่แหละครับ
วายดูต่อหนึ่งดิ
สุดยอดเลยกล้องเกิ้งผมยับเบิดเลยหนูนะ จะตอดกล้องอีกเอาพี่น้องเอ้ยครับไปหนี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 พี่น้อง เป็นไงลูกพี่
เอาหัวดำออก
เอาหัวดำออกแต่งไปก่อนใช่ไหม
แต่งไปเลย ได้ยัง
โอเคอยู่ครับ นะครับ
โอเคไหมครับ
เคลียร์ไปเลยเนาะแม่ค้าเขาจะได้ไม่ลำบากเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ตอดเจ็บเนาะ
วาย
บางคนไม่เข้าใจก็ว่าเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้ลองดูว่าช่วงนี้
ไม่มีเท่งมีเท่นแล้วครับมีแต่เจ็บจริง ห้ามพิจารณาเนาะ
นำดอกมะขาม
โอ้เดี๋ยว ให้ออกก็ไม่ออกน้ำ นี่นะครับหัวน้อยๆไปแลกแกงได้เด่น แลกแกงเลยเนาะ
เราแต่ลูกพี่เลยครับ
แลกแกงแลกแกง แลกแกง แม่เนาะงามครับงาม ฉ่ำอยู่ด้วยครับพี่น้อง
รังก็งามดีนี่รัง
ฉ่ำๆเลยพี่น้องเนาะ
ครับ
ป๊าดนะครับ
นี่ครับนี่ฉ่ำๆด้วย
โอเคเลยนะครับ
นี่
นี่ไหนดูไหนดู
น่ากินครับนี่ ขาวนี่ครับ
ขายกิโลเท่าไหร่ครับ80
80ครับจะขายแพงเศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้
ช่วยเหลือประชาชนเนาะ
ครับ
ใส่ถุงเลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับ คีมอนล่ะครับคีมอนล่ะ
อ๋อคีมอนนี่ครับนี่
คีมอนนี่เอาไปให้คนทำยาทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับดองยาเพราะว่า
นะครับ
คนแก่ๆเราแบบปึงปังเลย
โอ้แน่นอนเนาะ
แน่นอนไม่รู้จริงหรือเปล่า
ใครอยากปังปึงมาตรงนี้เนาะ
ครับ ม่วนครับ
เวลาซื้อตัวดีแท้ๆ โอเค
เป็นไงได้ไหมวันนี้
แต่พอข้าวเขา พอได้แลกกับเขากินแลกไอ้ นั่นกิน ไม่มีดอกแคนี่ยาย ดอกแคไม่มีนี่วันนี้ โอ้ ใครก็ไม่ชอบฉันชอบอันเดียว เอาเอ้ยเอาไป เอาไปกินตรงนู้นไปอย่ากวนเขา